นายแน่ใจแล้วอย่างนั้นหรอที่จะเดิมพันอะไรแบบนี้กับฉัน แล้วทำไมฉันต้องหวาดกลัวคนอ่อนแอเช่นนายด้วย เอาล่ะถ้าเช่นนั้นก็เป็นอันตกลง ทำไมนายเพิ่งออกมาล่ะ พอดีว่ามีเรื่องยุ่งยากนิดหน่อยนะเลยจำเป็นต้องจัดการ เอาละเรื่องไหนล่ะที่เธอนั้นจะเล่าให้ฉันฟัง จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก วิญญาณอสูรจิ้งจอกเก้าหางของฉันอยู่ในระดับ เอส และแน่นอนฉันได้รับคริสตัลวิญญาณอสูรระดับสูงทั้งหมดสิบก้อนในวันนี้ และฉันเองก็ต้องการที่จะแบ่งให้นายครึ่งหนึ่ง ทำไมต้องแบ่งให้ฉันครึ่งหนึ่งล่ะ แน่นอนอยู่แล้วฉันต้องการมอบคริสตัลวิญญาณระดับสูงให้แก่นายไงล่ะ ฉันรู้นะว่านายน่ะปลุกวิญญาณอสูรระดับ อี นายจึงได้รับเพียงแค่คริสตัลวิญญาณอสูรระดับต่ำ นายถือได้ว่าเป็นคนที่มีความสามารถเป็นอย่างมากครั้งที่แล้วที่นายช่วยฉันจากคนร้ายที่อยู่ระดับ บี ฉันรู้ได้เลยหากว่านายฝึกอย่างเต็มที่นายต้องแข็งแกร่งมากกว่าเดิมแน่ ขอบคุณสำหรับความห่วงใยนะ แต่ฉันก็ไม่สามารถที่จะรับคริสตัลวิญญาณอสูรจากเธอได้จริงๆ ฉันได้ยินมาว่าการฝึกฝนสัตว์อสูรของตัวเองนั้นยากเป็นอย่างมากต่อให้อยู่ระดับ บีก็มีสิทธิ์ล้มเหลวได้ ฉันไม่ต้องการคริสตัลวิญญาณอสูรอะไรมากขนาดนั้น นายสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์และฝึกฝนได้เลย หากว่าเธอมอบคริสตัลวิญญาณอสูรให้แก่ฉัน เธอไม่กังวลงั้นหรอว่าเธอจะไม่ผ่านการทดสอบวิญญาณอสูรน่ะ นายดูถูกฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันมีวิญญาณอสูรเป็นจิ้งจอกเก้าหางที่อยู่ระดับ เอส เชียวนะ สัตว์อสูรของฉันแข็งแกร่งมาก ต่อให้ฉันไม่ต้องใช้คริสตัลวิญญาณอสูรฉันก็สามารถที่จะสอบผ่านได้อยู่แล้ว เอาล่ะ แม้ว่าฉันจะบอกเหตุผลเธอไม่ได้ก็ตามที แต่ฉันก็จะต้องเอาชนะได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามหากว่าเธอเอาชนะได้เช่นกัน ฉันเองก็จะรับน้ำใจของเธอเอาไว้ก็แล้วกัน เป็นยังไงล่ะ จริงอย่างนั้นเหรอ งั้นแปลว่าเราสองคนมีข้อตกลงกันแล้วงั้นสินะ แน่นอน อย่าได้กังวลไปเลย แต่เธอเองก็อย่าได้ชะล่าใจจนลืมฝึกวิญญาณอสูรและแพ้ในการทดสอบล่ะ ดังนั้นเธอเองก็ต้องฝึกฝนเข้าไว้ล่ะ ได้เลย เมื่อถึงวันทดสอบวิญญาณอสูร นายจะต้องตกใจกับความแข็งแกร่งของฉันอย่างแน่นอน เหมือนว่านายจะเป็นห่วงสาวน้อยคนนี้เอามากๆเลยนะ หยุดพูดเรื่องไร้สาระรีบพาฉันไปที่หอการค้าอสูรได้แล้ว นายนี่สามารถเปลี่ยนหน้าได้เร็วกับการพลิกหนังสือเลยนะ หอการค้าวิญญาณอสูร วังวิญญาณอสูรเป็นสถานที่ที่มีเพียงแค่วิญญาณอสูรเท่านั้นสามารถที่จะเข้าได้ ดังนั้นและที่นี้เองก็ถือได้ว่าเป็นที่ทดสอบความสามารถของนายในอนาคตด้วย เช่นนั้นเราก็ไปสถานที่ที่ทำการแลกเปลี่ยนคริสตัลวิญญาณอสูรกันก่อนเถอะ ทำการแลกเปลี่ยนคริสตัลวิญญาณอสูรระดับต่ำ ฮะ คนคนนี้มันบ้าหรือเปล่านะนำคริสตัลวิญญาณอสูรชั้นดีมาแลกกับคริสตัลวิญญาณอสูรระดับขยะ นี่หนึ่งร้อยคริสตัลวิญญาณระดับต่ำอย่างไรเสียนายก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมห้าร้อยหยวนนะ ได้ เจ้าหมูตอนคงนั้นคงจะคิดว่านายคงบ้าไปแล้วแน่เลย แล้วนายเคยได้ยินสำนวนไหมที่เขาว่ากันว่าคนบ้าและอัจฉริยะมีเพียงแค่เส้นบางๆที่กั้นเอาไว้ ภายในโกดังร้างแห่งหนึ่ง วิญญาณอสูรกิ้งก่าดำยักษ์สถานะระยะการเจริญเติบโตระดับความสามารถระดับ บี สัตว์ร้ายสัตว์ร้ายระดับเจ็ดดาวความสูง สามจุดหนึ่ง เมตรน้ำหนัก ห้าร้อยสี่สิบ ตันวิธีการโจมตีกัดและข่วนเล็บทักษะแสงสีขาวอันชั่วช่วง นายทำการดูดรังสีนิวเคลียร์สำเร็จนายได้รับคะแนนวิวัฒนาการ หนึ่งพัน คะแนน เราจ่ายไปเพียงแค่ห้าหยวนต่อหนึ่งก้อนหากว่าเราทำการดูดซับทั้งหมด หนึ่งพัน ก้อนแล้วก็เราจะได้รับคะแนนวิวัฒนาการทั้งหมด หนึ่งแสน คะแนน แต่ละระดับจะแบ่งจากต่ำไปสูงและในแต่ละระดับเองก็จะมีทั้งหมดเก้าดาวและระดับปัจจุบันของเราในตอนนี้คือสัตว์ร้ายสงครามเจ็ดดาวระดับจักรพรรดิหากว่าเราทำการดูดซับคริสตัลทั้งหมดแล้วระดับหลอด ระดับสัตว์ร้ายระดับผู้บัญชาการสัตว์ร้ายระดับสงคราม ตัวของเราจะเลื่อนเข้าสู่ระดับสัตว์ร้ายก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป วิหารสัตว์อสูรวันต่อมา ฉันกังวลมากเลยล่ะ ฉันกลับถึงบ้านฉันก็ทำการดูดเอาคริสตัลวิญญาณอสูรเข้าสู่วิญญาณอสูรของท่านทันที แต่อย่างไรเสียสัตว์ร้ายของฉันก็อยู่เพียงแค่ขั้นสัตว์ร้ายสี่ดาวเท่านั้น ฉันไม่รู้ว่าจะสามารถผ่านการฝึกครั้งนี้ให้ได้หรือเปล่า ให้ตายเถอะ นายอยู่ขั้นสัตว์ร้ายระดับสี่ดาวแล้วอย่างนั้นเหรอ นายจะต้องมีพรสวรรค์ระดับบีอย่างแน่นอน รู้หรือเปล่าฉันน่ะได้เพียงแค่พรสวรรค์ระดับดีดังนั้นสัตว์ร้ายของฉันก็อยู่เพียงแค่ระดับสัตว์ร้ายสองดาวก็เท่านั้น คนที่โชคร้ายคงเป็นฉันมากกว่า ในปีนี้โรงเรียนของเรามีระดับเอสถึงสองคน ได้แก่อูมู่เฉียนราชาสัตว์เลื้อยคลานโครงกระดูก และซูมู่เฉวยวิญญาณจิ้งจอกเหมันเก้าหาง ฉันล่ะสงสัยจริงว่าพวกเขาในตอนนี้อยู่ระดับไหนกันแล้ว ให้ตายสิฉันเกรงว่าปีนี้คงจะมีเพียงแค่สองคนนั้นเท่านั้นแหละที่จะถูกรับเลือกโดยสถาบันโม่ตูและหยานโม่คริสตัลอสูรที่อาจารย์จางเย่มอบให้แก่นาย นายคงจะมอบให้แก่เจ้ากิ้งก่าดำของนายแล้วใช่ไหม และฉันขอสันนิษฐานเลยว่ากิ้งก่าดำของนายคงจะอยู่ขั้นผู้บังคับบัญชาการสัตว์ร้ายขั้นหนึ่งดาวแล้วแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วนายล่ะเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง วิญญาณอสูรของฉันคือวิญญาณอสูรที่แข็งแกร่งในตอนนี้ฉันอยู่ขั้นวิญญาณอสูรระดับสูงแปดดาวแล้ว และมันเป็นเรื่องง่ายมากที่ฉันจะผ่านการทดสอบในครั้งนี้ ฉันไม่ได้ถามอะไรละเอียดขนาดนั้นซะหน่อย ฉันเพียงแค่ต้องการจะถามว่านายเตรียมพร้อมที่จะกินคริสตัลวิญญาณอสูรระดับต่ำแล้วหรือยังต่างหาก ลินหยวนบ้าหรือเปล่า อูมู่เชเขาคือสัตว์สงครามแปดดาวแล้วนะนั่น โปรดทราบนะนักเรียนทุกคนการประเมินสัตว์อสูรจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว โปรดเตรียมบัตรประจำตัวของตัวเองรวมถึงบัตรของตัวเองที่จะเข้าทดสอบในครั้งนี้เอาไว้ด้วยนะ ฉันจะมาชำระบัญชีกับแกแน่หากว่าทำการทดสอบสัตว์ร้ายครั้งนี้จบลง อ่า ห้องสอบวิญญาณอสูรชั้นสองของคฤหาสน์วิญญาณอสูร ผู้เข้าสอบหมายเลข เก้าห้าแปดสองหนึ่ง ผู้เข้าสอบดินหยวน โปรดเตรียมตัวด้วย มาแล้วครับ สิ่งที่นายปลุกได้คือวิญญาณอสูรระดับ อี ใช่ครับ มานี่เลย เป็นเรื่องที่น่าเสียดายยิ่งนักที่เด็กคนนี้จะไม่สามารถสอบผ่านได้ ขอบคุณครับอาจารย์ เริ่มนับถอยหลังสู่การเข้าสู่โลกแห่งเสมือนในการทดสอบภายใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง พื้นที่ทะเลทรายที่แห้งแล้งอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าแม้แต่ภูมิประเทศเองก็จะไม่ใช่ข้อได้เปรียบสำหรับเรา หัง สัตว์ร้ายสามดาวสเตเพนวูฟศัตรูตัวแรกในการทดสอบวิญญาณอสูรของเรา แต่ก็คงจะได้แค่นี้ นายไม่ต้องการที่จะหลอมรวมวิญญาณอสูรงั้นเหรอ มอนสเตอร์เหล่านี้สำหรับฉันแล้วไม่จำเป็นต้องหลอมรวมวิญญาณอสูรหรอกสำหรับมอนสเตอร์เหล่านี้แล้วฉันน่ะมองเป็นเพียงแค่เครื่องวอร์มร่างกายก็เท่านั้น หาเด็กคนนี้มันผ่านระดับแรกแล้วงั้นเหรอ ท่าน ท่าน ท่านมาดูนี่สิครับ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเด็กหนุ่มคนนี้สามารถฆ่าสเตเฟนวูฟระดับสามโดยไม่จำเป็นต้องหลอมรวมวิญญาณอสูรเลยอย่างนั้นเหรอ เด็กคนนี้ยังไม่ได้หลอมรวมวิญญาณอสูรเลยด้วยซ้ำเด็กคนนี้มันเป็นปีศาจหรือไงกันเนี่ย การเอาชนะสไตเพนวูฟระดับสามโดยไม่จำเป็นต้องหลอมรวมวิญญาณอสูรนี่ถือได้ว่าเป็นแบบอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เหลือจะเชื่อเลยแบบนี้จะนับเป็นการโกงได้ไหมเนี่ย เอาชนะสัตว์อสูรโดยไม่ทำการหลอมรวมวิญญาณอสูรทั้งๆที่นี่คือการทดสอบความแข็งแกร่งของวิญญาณอสูรแต่นี่ไอ้หมอนี่มันกลับไม่ใช้วิญญาณอสูรเลย แม้ว่ามันจะผิดนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ถือว่าเป็นการโกงหรอก กุญแจสำคัญที่สี่เขาจะสามารถผ่านด่านที่สามได้หรือเปล่า หากว่าผ่านได้ก็โอเคไป หากว่าผ่านไม่ได้ก็ถือซะว่าเขาไม่ผ่านการทดสอบวิญญาณอสูร ใช่แล้วสองระดับดาบมันก็เป็นเพียงแค่การทดสอบวิญญาณอสูรเท่านั้น สิ่งที่แท้จริงมันคือขั้นที่สามต่างหาก หากว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือด้วยการหลอมรวมวิญญาณอสูรแล้วก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยหากว่าจะผ่านด่านที่สามแม้ว่าเขาจะแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งมาเมื่อกี้นี้ก็จริง แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ที่พรสวรรค์อสูรของเขาถูกวัดระดับได้เพียงแค่ระดับ E เท่านั้น หากว่าเขามีวิญญาณอสูรที่แข็งแกร่งกว่านี้แล้วก็ อนาคตของเขาจะต้องสดใสและไปได้ไกลอย่างแน่นอน อย่าประมาทไปเชียวล่ะที่ผ่านมามันก็เป็นเพียงแค่ของเรียกน้ำย่อยก็เท่านั้น ของจริงมันคือต่อจากนี้ต่างหาก นี่คือสเตเพนวูฟระดับสัตว์ร้ายสามดาว หากว่านายต้องการที่จะเอาชนะความแข็งแกร่งของสัตว์ร้ายระดับหกดาวแล้วก็เราน่ะจำเป็นต้องมีพรสวรรค์สูงไปอย่างยิ่ง ไม่น่าแปลกใจเลยที่อัจฉริยะวิญญาณอสูรระดับ เอ สูงกว่าจะสามารถแข็งแกร่งได้ขนาดนั้น หากว่าเราสามารถเอาชนะไอ้หมาตัวนี้ได้เราจึงจะมีคุณสมบัติที่จะผ่านการทดสอบครั้งแรก มันถึงเวลาที่จะแสดงถึงพลังที่แท้จริงของฉันแล้ว หลอมรวมวิญญาณอสูรในที่สุดก็มา วิญญาณอสูรกิ้งก่าดำยักษ์สถานะช่วงเจริญเติบโตระดับความสามารถระดับ เอส ระดับมอนสเตอร์ผู้บัญชาการสัตว์ร้ายสามดาวความสูง สิบจุดเจ็ด เมตร น้ำหนัก สามพันห้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ทักษะการโจมตี กัด กรงเล็บข่วน ทักษะพิเศษ แสงสีขาวอันโชกช่วง นายประสบความสำเร็จจากสัตว์ร้ายระดับอ่อนแอในตอนนี้ก็เลื่อนขั้นสูงเทียบเท่ากับสัตว์ร้ายระดับสงคราม ในตอนนี้การเกิดใหม่ของนายได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับวิญญาณจิ้งจกที่อ่อนแอกัน แม้กระทั่งจิ้งจกที่อ่อนแอก็สามารถที่จะแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ได้เลยงั้นเหรอ ให้ตายสิระดับของไอเด็กผู้ชายคนนี้มันคือระดับ E จริงๆอย่างนั้นเหรอ แกคิดว่าฉันตาบอดหรือไง งั้นก็ดูเองสิ เห็นไหมที่ใบรายงานมันเขียนเอาไว้แค่ระดับ E นี่มันเกิดอะไรขึ้นสัตว์ตัวใหญ่ขนาดนั้นอย่างน้อยก็ต้องอยู่ระดับสัตว์ร้ายแล้ว อยากรู้จริงๆในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาที่วิญญาณอสูรของเขาตื่นขึ้นเขาไปทำอะไรกัน ในตอนนี้สัตว์อสูรของเขาอยู่เทียบเท่ากับผู้บัญชาการสัตว์ร้ายแล้ว พรสวรรค์ระดับนี้น่ะอย่างน้อยก็ต้องอยู่ระดับ S แท้ๆระดับ S อย่างนั้นเหรอ ฉันว่ามันยังคงจะไม่แน่นอนพอ อย่างน้อยก็ต้องระดับ Double S เท่านั้นแหละ นี่มันเป็นไปได้ไง เขาฆ่าสัตว์ร้ายระดับหกดาวได้ทันที นายจงอยู่ที่นี่และทำการตรวจสอบสถานการณ์และข้อมูลต่อไปนะ ฉันจะไปรายงานเรื่องนี้ต่อผู้ตรวจสอบให้ทราบ โอเคครับ งั้นก็ไปเร็วมาเร็วนะ ในที่สุดเมืองเจิ้นไห่ของเราเองก็จะมีอัจฉริยะที่เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดสักที ยังเป็นเหล่าสเตปเพนวูฟอยู่อีกอย่างนั้นหรอ พูดตามตรงนะ การทดสอบสัตว์อสูรนี่น่ะทำให้ฉันผิดหวังเล็กน้อย สามระดับแรกมันก็เป็นเพียงแค่การวัดระดับสัตว์ร้ายต่อจากนี้ไปมันคือการวัดความแข็งแกร่งที่แท้จริงของนาย เพราะโรงเรียนแต่ละโรงเรียนหลายแห่งจำเป็นต้องค้นหาเมล็ดพันธุ์ที่จะเป็นปรมาจารย์สัตว์อสูรในอนาคต ราชาสเตปเพนวูฟหกดาวและสเตปเพนวูฟธรรมดาสามดาวสิบตัว ดูเหมือนว่าระดับครั้งนี้จะเป็นการทดสอบของความแข็งแกร่งของวิญญาณอสูรในรวดเดียว เอาตามตรงนี่มันไม่ได้ท้าทายอะไรเราเลยแม้แต่น้อย อยากรู้จริงว่าสัตว์ร้ายที่มีระดับจะปรากฏตัวออกมาหรือเปล่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกนายจึงรีบเรียกฉันเร็วขนาดนี้ นายรู้หรือเปล่าในช่วงระยะเวลาการประเมินผู้คุมนะไม่สามารถที่จะออกจากห้องตรวจสอบได้นะฮะ ผู้ตรวจสอบเจ้าซานเหอ คือว่ามีผู้ที่เข้าร่วมการตรวจสอบในครั้งนี้มีบางคนที่ไม่ปกตินิดหน่อยนะครับ ไม่ปกติงั้นเหรอ เพราะว่าระดับพรสวรรค์รวมถึงความแข็งแกร่งที่เขาแสดงให้เราเห็นมันไม่ตรงกัน แล้วมันมีอะไรไม่ปกติยังไงล่ะ หลายๆ ครั้งมันก็มีสถานการณ์พิเศษเกิดขึ้นไม่ใช่เหรอ ในช่วงที่ประเมินอาจจะมีเพียงแค่ระดับ B แต่หากว่าเข้าสู่สนามทดสอบจริงๆแล้ว อาจจะมีความสามารถมากกว่าระดับ A อันนี้ก็มีถมเถไป แต่ว่าเด็กคนนี้อยู่เพียงแค่ระดับ E นะครับ ว่ายังไงนะ เด็กคนนั้นช่างมีความกล้าในการเข้าร่วมการทดสอบจริง ฉันเลยอยากเห็นจริง นายเรียกฉันให้ฉันมาดู เพราะว่าต้องการให้ฉันตรวจสอบผู้เข้าทดสอบระดับ E จริงๆงั้นเลยสินะเนี่ย ผู้ตรวจสอบเจ้าผมต้องการให้คุณนั้นมาเห็นฉากต่อสู้ของเด็กคนนี้ก่อนแล้วค่อยสรุปนะครับ ปรมาจารย์วิญญาณอสูรระดับ E จะสามารถผ่านด่านอสูรไปไกลแค่ไหนเชียว พวกแกแน่ใจงั้นสินะว่าไอเด็กนี่นะมีเพียงแค่พรสวรรค์ระดับ E น่ะ ตอนนี้ท่านคงจะรู้แล้วใช่ไหมครับทำไมผมจึงไปเรียกท่านมา จากการประเมินจากสายตาของฉันแล้ววิญญาณอสูรตัวนี้น่าจะมีพลังเทียบเท่ากับนายพลสัตว์ร้าย ระดับสิบเป็นระดับสุดท้ายของการฝึกสัตว์ร้ายในครั้งนี้แล้วมันยากมากเพราะว่าหมาป่าทั้งสิบตัวต่างก็มีความแข็งแกร่งระดับสัตว์ร้ายเจ็ดดาวทั้งหมดหากว่าเด็กคนนี้สามารถผ่านด่านที่สิบไปได้จริงๆมันก็เพียงพอที่จะพิสูจน์แล้วใช่ไหมครับว่าความแข็งแกร่งของเด็กคนนี้อยู่ขั้นนายพลอสูร ไม่เพียงเท่านั้นเขาจะตกเป็นเป้าหมายของการแข่งขันโรงเรียนดังอีกเลยด้วยซ้ำผู้ที่มีความสามารถทดสอบสัตว์ร้ายถึงรอบที่สิบน่ะมันถือได้ว่าเป็นอัจฉริยะเป็นอย่างมากแน่นอนอยู่แล้วย่อมเป็นตกเป็นเป้าหมายอยู่แล้วด้วย หากว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาในอนาคตจริงๆแล้วก็เด็กคนนี้อนาคตเขาจะไปไกลแค่ไหนกันนะอย่างน้อยๆก็น่าจะถึงปรมาจารย์อสูรระดับลอร์ดเลย หรือไม่ก็เด็กคนนี้อาจจะไปถึงระดับปรมาจารย์วิญญาณอสูรระดับจักรพรรดิเลย โอเคตอนนี้เราเลิกพูดมากกันดีกว่าเรามาดูกันว่าเด็กคนนี้จะผ่านระดับที่สิบได้หรือเปล่า เดิมทีฉันคิดว่าการทดสอบระดับสุดท้ายจะมีเหล่ามอนสเตอร์ระดับทั่วไปปรากฏตัวขึ้นอีกแต่สุดท้ายความคาดหวังของฉันก็มีเพียงแค่หมาป่าสิบตัวที่ปรากฏตัวขึ้น เช ขยะต่อหน้าฉันแล้วมันก็คือขยะอยู่วันยังค่ำไม่ว่าจะมากันกี่ตัวก็ตามสุดท้ายก็เป็นเพียงแค่ขยะให้ฉันบี้อยู่ดี เจาะการป้องกันของฉันได้แย่จริง การป้องกันของเขาสามารถที่จะกันคมเขี้ยวของสัตว์ร้ายระดับเจ็ดดาวได้ด้วยจริงๆการโจมตีการป้องกันการทำลายของมอนสเตอร์ตัวนี้ล้วนแล้วแต่สมบูรณ์แบบทั้งสิ้น จะเป็นยังไงกันนะหากผู้คนรู้ว่าพรสวรรค์ของเขาอยู่เพียงแค่ระดับ อี หากว่าคนไหนประมาทแล้วก็คนคนนั้นก็เปรียบได้ดังกับการฆ่าตัวตาย ยังเหลืออยู่อีกหกตัวงั้นเหรอ นั่นเขาจะใช้พลังอะไรกันนะ งั้นฉันจะทำลายพวกแกให้หมดในคราวเดียวเลย นะนี่มันนี่มันทักษะบ้าอะไรกันเนี่ย ผู้สมัครลินหยวนท่านได้ผ่านด่านทดสอบของปรมาจารย์อสูรเรียบร้อยแล้ว